พบกับจ๋านะคะและอิงค่ะในช่อง EJ นะคะ วันนี้พิเศษอีกแล้วหนึ่งก็จะเป็นตัวรุ่น X Series แต่เป็นตัวเตี้ย
4ประตูตัวเตี้ยนะคะเดี๋ยว
นี่เลย
เราไปดูนะคะของ MY24 สำหรับ X Series ตัวเตี้ยว่าเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างจ๊ะ
เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงก่อนเลยนะ เห็นชัดๆเลยด้วย สัญลักษณ์ X นะ X ก็คือเขาเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะอิง
ใช่
แต่เรามีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแล้วก็ลูกเล่นที่เขาเหมือนตัวคาดอะจะเป็นสีออก เทาๆแต่ไม่ได้เทาแบบเทาขาวๆนิดนึงเพิ่งมาตัดกับรถตัวรถสีดำถูกปะ
มัน ดูเด่น ใช่เป็นสติกเกอร์ดำแดงตัดกันเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวสูงที่คลิปที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่มีสีแดงตัด
ตรง ใช่เขาจะไม่มีสีแดงตัดเลย
แต่อันนี้ดูเด่นอะ
ดูเด่นนะ แล้วก็ฝากระโปรงนี้ ไม่เหมือนเดิมด้วยใช่ไหม
ใช่ ออกแบบมาก็คือช่วยในเรื่อง Aerodynamic เหมือนเดิม
ช่วยในการลู่ลม
ใช่
ยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเขาจะมีแบบส่วนโค้งส่วนไว้นี่ให้ดูแล้วสปอร์ตยิ่งขึ้นเลย เฉพาะฝากระโปรงนะถัดมาเดี๋ยวมาเจอตรงกระจังหน้ากระจังหน้านี้ดีไซน์ใหม่เลย
ใช่ ใช่แล้วก็คือมีสัญลักษณ์
โอ้
Isuzu สีแดงเห็นได้ชัดเลยว่าเป็น X Series แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะ
แดงนี้ออกแบบว่า
แดงสวย
แดงแดงแบบมีมุกมุกเลื่อมๆนิดนึงสีแดงแบบแดงเข้มแบบแดงเลือดหมูเนาะ
ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะทำเป็นช่องนะ ช่วยในเรื่องของระบายอากาศได้ดีนะ แอโรไดนามิกเหมือนกัน ช่วยในเรื่องประหยัดน้ำมัน
อ๋อ พูดได้เลยว่าการดีไซน์นี่คือแบบแทบจะแบบรับกันกับกระจังหน้าด้านบนเนาะ
ใช่
รับกันหมดเลย
ถัดมา
ส่วน
สเกิร์ตด้านล่างตรงนี้เด่นๆเลยจ๋า
นี้เลย
เป็นลายคาร์บอน
ใหม่นะ อ๋อมีลายตัดคาร์บอนนิดนึงเดี๋ยวให้กล้องดูตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าลูกเล่นในการแบบว่าเหมือนลายคาร์บอนตัดนิดนึง
ใช่ คือทำให้ดูแบบเด่นอะคาร์บอนแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นแบบเหมือนเป็นช่องเหมือนข้างบน
แล้วตรงนี้เรียกอะไรอ่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ช่องนะ มันเป็นลูกเล่นของเขา
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำแบบเห็นปะเป็นปีกออกมาแบบ
เป็นปีก
เป็นรูปทรงแบบสวยอะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ
สำหรับรุ่นตัวเตี้ยเนาะ แล้วก็ไฟหน้านี้ก็เหมือนกับไฟกระบะใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกับกระบะนะคะ ก็คือไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นของ MY24 เนาะ แล้วก็ถัดมาล้อนะคะสำหรับตัวเตี้ยจะเป็นสีดำเงาเหมือนเดิม
ล้อแม็ก
แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu สีดำตัดแดง แม็กขอบ
ที่เพิ่มเวลาขับหรือวิ่งดูอ่ะจะให้เห็นแบบว่าเหมือนแบบความหรูและความที่แบบว่าเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเพิ่มเติมเข้าไป
16 ใช่ ดูสปอร์ต ดูแบบเท่ ดูดุดันนะ ตามสไตล์ X Series เลย แล้วก็สัญลักษณ์ตัว
แล้ว
X ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้
การลู่ลมข้างหน้าตรงนี้เหมือนคล้ายๆปีกนกอะซึ่งให้แบบว่าในการ aerodynamic ก็คือลู่ลมและประหยัดน้ำมันช่วยอีกทางหนึ่ง
ใช่กับสเกิร์ตด้านข้างเห็นไหมเขาทำออกแบบมา
พูดถึงว่ามันรับกันหมดเลยเดี๋ยวเราสังเกตได้ตรงนี้แบบนี้นะมันมีเว้านะ
ใช่
ลูกเล่นพูดถึงว่าตัวเตี้ยนี่เรียกลูกเล่นเขาก็มาเยอะเหมือนกันนะรถเนี้ย
เยอะเยอะสวยสวยเลยแหละ
ต่อ
ไปด้านท้ายดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้าย ส่วนด้านท้ายนะคะเหมือนกันนะไฟท้ายเขาก็จะทำเหมือนกระบะนะเปลี่ยนเหมือนกันนะแล้วลูกเล่นของเขาจะเยอะนิดนึงเรื่องที่บอกว่าตรงนี้นะคะเห็นไหม จะเป็นลูกเล่นเหมือนจะเป็นคาร์บอนเนอะ
ใช่แล้วก็มีสัญลักษณ์ ISUZU สีแดงโดดเด่น
อีซูซุสีแดงส่วนตรงนี้โอ้โหแบบว่าเล่นเยอะนะเว้าออกไปแล้วก็ตรงเนี้ยเขาแบบว่าลูกเล่นมาเหมือนตรงกระจังหน้า ตรงนี้เลย
สเกิร์ตด้านล่างตรงนี้ก็ออกแบบมาให้ดูเป็นปีกๆเนาะ รับกับตัวรถได้ดีนะคะมีช่องด้วยเห็นปะเป็นขีดๆอย่างเงี้ยคือลูกเล่นเขาเยอะมากสำหรับตัวเตี้ย แล้วก็ตรงชิ้นล่างตรงนี้ลืมให้ดูนิดนึงเห็นปะเป็นอย่างเงี้ย
แล้ว ตรงไหน ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เห็นนะเนี่ย
ก็คือช่วยในเรื่องของ aerodynamic เหมือนเดิมนะเนี่ยดูเท่ดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังนะคะก็คือ เหมือนด้านหน้านะสีดำตัดแดงแบบนี้เลย
ใช่ สีดำตัดแดง โอเค
พร้อมโลโก้ X Series
บอกเลยว่าโลโก้ X Series มี เกือบทั้งคันด้านข้างด้านหน้าด้านหลังผมบอกว่า คนต้องชอบแบบว่าชอบเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นสาวก X Series จริงๆ
เดี๋ยวตากล้องขึ้นข้างหลังเลยค่ะ
เดี๋ยวตากล้องขึ้นด้านหลังได้เลยค่ะ
เปิดประตูให้ตากล้องสิ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเรามาให้ดูด้านในกันนะคะสำหรับด้านในเนาะเริ่มจาก ตรงคอนโซลด้านหน้าก่อนนะคะจะมีนี่เลยสีแดงกับสัญลักษณ์ตัว X นะคะตัดกันแดงดำแล้วก็ดีไซน์ใหม่มิมุระนะคะรวมมาถึงตรงนี้ด้วยเขาจะมีลูกเล่นแบบดำ
ลูกเล่นอีก
บนแดงเห็นไหมสวย แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ เห็นไหม
รับมาถึงตรงข้างล่างเลยลูกเล่นเขา
ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเนาะ ส่วนตรงหน้าจอนะคะสำหรับในรุ่น Speed นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ตัว X แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีแดงเห็นไหมเอ่ยก็คือ บ่งบอกว่าเป็นในรุ่น X Series นะคะรวมถึงพวงมาลัยด้วยที่เป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ แล้วก็ มีมัลติฟังก์ชันให้นะคะด้านซ้ายตรงพวงมาลัยเหมือนเดิม อ่ะถัดไปค่ะ
พูดเบาะหรือยัง เบาะนี้คือบอกเลยว่าดีไซน์ใหม่นะคะ ดีไซน์ใหม่หมดเลย เหมือนเดิมก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ คือเป็นแบบว่าเป็นด้ายแบบเย็บอย่างดีเลย
ตัวเตี้ยเป็นเบาะผ้าเบาะหนังอะจ๋า
เป็นเบาะผ้าค่ะ ตัวนี้
แต่เป็นลายใหม่ใช่ไหม
ชลายใหม่ เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแค่เดินด้ายใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าสีแดงตรงนี้ให้ด้วยนะ
อ่า เออสีแดงเข้ามาปนกับสีดำ
ดูแล้วหรูขึ้นไปอีกแบบนึง
เออแล้วก็ทำลายเบาะมาใหม่
แล้วก็ ทำลาย ลูกเล่นลายเบาะใหม่นะ
อืม
ตรงนี้เลย
ส่วนตรงพนักพิงเห็นไหมว่ามันทำให้อกกระชับกับคนนั่งเห็นปะเข้ากับสรีระได้ดีเนาะ
ใช่ พูดถึงภายในของเขาอะคือหรูเลยแหละ
อืม
สำหรับที่ใครที่ชอบแบบว่าราคารถไม่หนักมากเนาะแต่ว่าชอบแบบสี่ประตู
อืม ดำเดินได้แดงใช่
ดำได้แดงนี้เลย
จริงๆตัวเตี้ยก็สวยนะ
บอกหน้าจอหรือยังเรียบร้อยแล้วเนาะ
หน้าจอก็เหมือนตัวหน้าจอกลางนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแต่ในกล้องมันมองยากนิดนึงอ่ะเพราะ
เราสตาร์ทอยู่แล้ว
ใช่แสงมันก็แดดมันเนี่ย
นี่ไงนี่ไงจะเห็นอยู่
มันเห็นน้อยๆเพราะว่า
เห็นน้อยๆนะคะ
แดดมันแรงวันเนี้ย อ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับภายใน
เดี๋ยวเราให้ดูเป็นภาพ
อืม
วิดีโอภาพอีกทีหนึ่งนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเนาะ
เพราะเบาะ
รวมถึงแผงประตู
ค่อนผู้โดยสารก็เป็นเหมือนกันจะเหมือนกันนะคะเบาะ ลูกเล่นของเขาเหมือนกันเลย
อ่ะใช่ โอเคก็สำหรับภายในเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้กล้องไปไหนไม่รู้ส่วนเพดานข้างบนก็เป็นสีดำเห็นปะ
อ่าใช่
อ่ะ เนี่ย
แล้วก็มีที่เก็บแว่นตา
อ่า อุ้ยดูดีอ่ะดูหรูดูสปอร์ตอ่ะ
บอกเลยว่าดูดีมาก
อ่ะ
นี่เพิ่งได้รถมาสเกอร์มารีวิว
เดี๋ยว เราจบกันตรงนี้เลยแล้วกัน
โอเค <laughs>
<laughs> เพราะว่าแดดร้อนจริงๆค่ะไม่ออกไปจบนอกรถละ
ใช่สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะ ก็สามารถเข้าโชว์รูมของพวกเราได้นะคะอีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วานค่ะ
อืม
แล้วก็มาพบกับพวกเราสองคนได้ค่ะอิงจ๋านะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ